เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
ศบคลุยเปิดจุดตรวจ Antigen Test Kit ย้ำต้องมีอย.ขอคนที่มีความเสี่ยงสูงรีบตรวจก่อนอาการหนัก ยืนยันยาฟาวิพิราเวียมีเพียงพอค่ะ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคระบุว่ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพและสาธารณสุขได้มีการปรับระเบียบให้ประชาชนสามารถตรวจ Antigen Test Kit โดยหามาตรวจได้ด้วยตัวเอง ซึ่งอย.ได้ขึ้นทะเบียนชุดตรวจให้ใช้ได้สองแบบคือสำหรับใช้โดยบุคลากรทางการแพทย์เฉพาะในสถานพยาบาลนะคะ และแบบที่สองค่ะ ชนิดที่สามารถซื้อมาตรวจเองได้แบบ Home Use หรือ Self Test ค่ะซึ่งขณะนี้มี สิบเก้า ยี่ห้อนะคะที่ผ่านการรับรองจากอย.แล้ว อย่างไรก็ตามได้มีการเน้นย้ำว่าจะต้องซื้อในร้านขายยาหรือสถานพยาบาลเท่านั้นยังไม่อนุญาตให้ซื้อที่ออนไลน์หรือว่าร้านสะดวกซื้อ เนื่องจากอาจไม่มีมาตรฐาน และชุดตรวจจะต้องเป็นแบบแอนติเจนเท่านั้น ห้ามเป็นชนิดแอนติบอดีค่ะโดยสปสช.ได้จัดหางบประมาณอนุมัติชุดตรวจทางห้องปฏิบัติการ Antigen Test Kit แปดล้านห้าแสนชุด และสามารถให้ประชาชนนั้นนะคะเบิกจ่ายได้ด้วย และจากกรณีที่ประชาชนต้องการตรวจหาเชื้อแบบ Antigen Test Kit สบคร่วมกับทีมอาสา Tech for Thailand นะคะ ได้รวบรวมสถานที่เปิดตรวจ Antigen Test Kit ให้บริการผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนโควิด ดอท คอม ค่ะซึ่งก็มีทั้งในพื้นที่กรุงเทพและพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ โดยสามารถพิมพ์รหัสไปรษณีย์ก็จะปรากฏจุดตรวจในพื้นที่นั้นๆ ขณะที่กลุ่มที่ควรเข้ารับการตรวจคัดกรองโควิดก็คือกลุ่มที่ผู้ป่วยเป็นไข้ อุณหภูมิร่างกาย สามสิบเจ็ดจุดสาม องศา มีอาการทางระบบทางเดินหายใจค่ะ ซึ่งกรมควบคุมโรคเน้นย้ำว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่ม พี ยู ไอ ในพื้นที่กรุงเทพนะคะ ก็พบว่าผลบวกของผู้ป่วยกลุ่มนี้บางช่วงสูงถึงร้อยละยี่สิบห้า รวมทั้งผู้ที่มีความเสี่ยงสูงก็ควรเข้าตรวจคัดกรองโควิดด้วยค่ะ นอกจากนี้มีรายงานว่าผู้ติดเชื้อที่เสียชีวิตก็พบว่าทราบผลแล้วเสียชีวิตโดยติดเชื้อน้อยกว่า หก วันค่ะ ซึ่งบางครั้งคนไข้อาจจะไม่ตระหนักว่าติดเชื้อ รอจนอาการรุนแรงทำให้การช่วยเหลือเป็นเรื่องที่ยากลำบาก อย่างไรก็ตามวันนี้นะคะ ที่ประชุมมีการยืนยันว่ายาฟาวิพิราเวียมีเพียงพอ และกระทรวงสาธารณสุขมีการสต็อกไว้และนำเข้าอย่างต่อเนื่องค่ะ ต่อกันที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะคะ โล่งค่ะ ประชาชนทยอยฉีดวัคซีนตามนัดล่วงหน้า มี คิว อาร์ Code ที่ลงทะเบียนเอาไว้ชัดเจนค่ะ บรรยากาศที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อนะคะในวันนี้หลังการงดรับ Walk-in กลุ่มอื่นๆเหลือเพียงผู้สูงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปทำให้บรรยากาศด้านหน้าจุดแรกเข้าฉีดวัคซีนค่อนข้างบางตาและเว้นระยะห่างทางสังคมได้โดยมีเจ้าหน้าที่คอยประชาสัมพันธ์ประชาชนที่เดินทางมาตลอดเวลานะคะเพื่อที่จะเป็นการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องซึ่งประชาชนที่เดินทางมาถึงจะต้องมีการแสดง คิว อาร์ Code ที่ได้ลงทะเบียนเข้ารับวัคซีนผ่านค่ายมือถือต่างๆไว้ที่จุดของแต่ละค่ายแยกตามประตูต่างๆค่ะและหลังจากแสดง คิว อาร์ Code ร่วมกับแสดงบัตรประจำตัวประชาชนแล้วสามารถทยอยเข้ารับวัคซีนที่บริเวณด้านในได้ทันทีซึ่งประชาชนที่อายุต่ำกว่า เจ็ดสิบ ปีและไม่มีโรคประจำตัวที่เป็นโรคหัวใจโรคสมองหลอดเลือดหรือทานยาละลายลิ่มเลือดเมื่อกรอกเอกสารเสร็จเรียบร้อยสามารถเข้ารับวัคซีนที่บริเวณด้านในได้ทันทีโดยไม่ต้องวัดความดันค่ะทำให้การระบายประชาชนเพื่อรอเข้ารับวัคซีนทำได้ค่อนข้างคล่องตัว ปิดท้ายกันที่ตำรวจนะคะเตรียมรับมือม็อบเจ็ดสิงหาคมค่ะย้ำการนัดชุมนุมเป็นความผิดทางกฎหมายยืนยันจะไม่ให้ม็อบบุกรุกสถานที่สำคัญ พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่าวันที่เจ็ดสิงหาคมที่มีการประกาศนัดชุมนุมเบื้องต้นสองกลุ่มทั้งกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่นัดหมายบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเคลื่อนไปพระบรมมหาราชวังและกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนัดจัดกิจกรรมคาร์ม็อบเคลื่อนไปทำเนียบรัฐบาลจะเข้าข่ายความผิดตามประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงฉบับที่เก้าลงวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะโดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะได้จัดเตรียมกำลังเพื่อป้องกันและรักษาสถานที่ราชการสถานที่สำคัญไม่ให้มีการบุกรุกเด็ดขาดซึ่งอาจตั้งจุดตรวจจุดสกัดหรือจุดคัดกรองเต็มรูปแบบรอบพื้นที่การชุมนุมและย้ำว่าตำรวจจะมีการดำเนินการตามขั้นตอนสากลจากเบาไปหาหนักเพื่อไม่ให้เหตุการณ์บานปลายรวมถึงการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีในภายหลังพร้อมขอความร่วมมือกลุ่มมวลชนอื่นที่มีความเห็นต่างอย่าออกมาเคลื่อนไหวค่ะขอให้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงกรณีการชุมนุมทำกิจกรรมสาดสีหน้ากองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งจังหวัดปทุมธานีค่ะว่าล่าสุดมีการออกหมายจับผู้กระทำผิดทั้งหมดเก้าคนฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินทำให้เสียทรัพย์และทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่โดยตำรวจอยู่ระหว่างสืบสวนติดตามตัวมาดำเนินคดีทั้งนี้การดำเนินคดีกับกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างๆในช่วงที่ผ่านมานะคะมีการดำเนินคดีไปแล้วกว่าห้าร้อยคดีทั่วประเทศเฉพาะในนครบาลมีสองร้อยเก้าสิบสามคดีค่ะอยู่ระหว่างรอการสอบสวนเก้าสิบเจ็ดคดีส่งสำนวนให้อัยการแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคดีค่ะ จบการเสนอข่าว สิบห้านาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น